สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตัวอะไรก่อนครับเนี่ย วันนี้มาอยู่ในเกม Storage นะครับ ก็คือแปลเป็นไทยก็คือห้องเก็บของนั่นแหละครับ แล้วตอนนี้ผมเจอตัว ก็เกมนี้นะครับ อธิบายก่อนนะ มันก็จะมีตู้พวกนี้นะครับ ที่พอเราเปิดมาเนี่ย เราก็จะเจอห้องต่างๆ แล้วนี่คือห้องอะไรเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกับดักเฮ้ย แล้วเราก็จะมีของให้ loot นะครับ ต่างๆ นะ ประมาณนี้นะครับ นี่มีของให้ loot แล้วจะผ่านไปยังไงเนี่ย ล่อเหรอ โอ้นี่ไง ล่อล่อล่อแล้วเราก็วิ่งไป นะเป็นทักษะการเอาชีวิตรอดนะครับ จริงๆผมเคยเล่นเกมนี้มานิดหน่อยแล้วแหละนะครับ นิดหน่อยแต่มีเงิน 5,000 นะทุกคน เกมนี้ก็จะแบบมี monster ต่างๆ มีบอสด้วยนะครับ โอ้ยโอ้ยตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย ตัวนี้ผมรู้จักอยู่ คือเราต้องสไลด์ไป สไลด์เข้าออกให้มันตีไม่ทัน หรือให้มันมองไม่เห็นนั่นเอง และขวาน เราเจอขวานครับทุกคน เราเจอขวาน ถ้าทุกคนรู้นะครับ ขวานมันจะเป็นอาวุธที่แรงอันดับ2ของระยะใกล้นะครับ เฮ้ย เจอใคร แล้วเกมนี้ก็มีค่าหัวด้วยนะครับ จากการทำอย่างนี้ครับ มันก็ไม่มีอะไรนะครับ มันก็แค่การแตะกันเล่นๆครับ นะครับ เราก็จะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเราสงสารเพื่อนนะครับ เอ้ย เฮ้ย โอ้ย มาดิ มาลองขวานหน่อย มาลองขวานหน่อย ขอเป็นที่รับขวานละกันนะ ตายเลยเหรอ <laughs> เนี่ย ตายเลยครับทุกคน ตีไม่กี่ทีอ่ะ ไม่ถึง5ทีอ่ะ เอามาอีกตัวหนึ่ง เป็นที่รับขวานให้เหรอ โอเค ก็ เนี่ย ตายแล้วอ่ะ โอ้ จะไปหาค่าหัวกันต่อนะครับ ด้วยการ คืออะไรอ่ะ โอ้ย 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 ตกมอนเหรอ มอนอะไรอ่ะ โอ้โห มอนลุง shotgun ครับ โดน <laughs> shotgun เป็นปืนที่โหดที่สุดในเกมนะ บอกเลยว่าโดนแบบ สองทีตายได้เลยอ่ะ แบบลุงพร้อมอาละวาดอ่ะ ลุงแบบอาละวาดอ่ะ โอ้โห โอ้โห ลุง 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 โอ้โห เกิดมาตาย เกิดมาตาย ลุงอาละวาดแล้วเนี่ย คือลุงอาละวาดแล้ว โอ้โห อะไรครับเนี่ย เฮ้ย ตกใจหมด อันนี้คืออะไร โอ้ เอา ทหารเนาะ โห เราตีไม่เข้าเลยอะ เราตายเลยอะ โอ้โห เกิดมาคือเราตายอะ บอกเลยว่ามอนเกมนี้แบบมีทั้งโหดแล้วก็ไม่โหดเนี่ย คือแต่โหดก็เยอะอยู่นะครับ แล้วนี้ โอ้ย อันนี้คือที่ขายของนะครับ ซึ่งเราไม่มีอะไรเลย เฮ้ย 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 นะครับ โอ้ย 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 แหลก แหลก เอา โอ้ย เฮ้ย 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 พี่มากัน3คนเลยเหรอ ผมจะสู้ยังไง ไม่ไหว จึ๊บ เฮ้ย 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 ไม่ต้อง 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 ตาย โอ้โห คือแบบ มันก็รุมมือ3ตัวอย่างงี้ มันก็โกงเกินไปนะบางทีอ่ะ เอา <laughs> เราเกิดมาเจอ3ตัวเดิมอะโอ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน เฮ้ยโอ้แล้วเราโห โอ้ โหอ๋ออันนี้เพื่อนเรานะครับเพื่อนผมเองนะครับ เพื่อนผมเองนะเออ นี่ครับก็ เป็นเพื่อนเพื่อนในชีวิตจริงนะครับเออ เขาก็น่ะ อุ้ย เขาให้ AK เราด้วยแต่ ไม่มีกระสุนแล้วตอนนี้ <laughs> คือติด เอาติดเออเออเออมาแล้วมาละมาได้แล้วครับ ก็ว่าอยู่มันเป็นอะไรแต่เราได้ AK 2 อันไง AK เป็นปืนที่โหดอันดับ2ของเกมนะบอกเลยแต่ เราไม่มีกระสุนนะโอ้ ไม่มีกระสุนนะโอ้ เลย ไม่มีกระสุนเฮ้ยมันเล็งมาเราเปล่าอันนี้ผมว่าน่าจะเป็น มอนอะมาใช้หมัดก็ได้มา เราใช้หมัดก็ได้มาดิมาดิมา มาเลยไปละไปละแค่นี้พอเดี๋ยวมันตาย เอ้ายังไม่อยู่ดูเฮ้ยตัว มันมาหมด มันโอ้ยโอ้ยโอ้ยมากันกี่ตัววันนั้นแหละโอ้โห โอ้โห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  โดนทุบจนแหลกครับตอนนี้ฮะ หุยหุยและนี่เพื่อนผมเอาค้อนของเจสันมาให้ไง คืออาวุธเนี่ยแรงที่สุดในเกมแล้วไงเออเด้ครับบอกเลยว่า เสร็จผมดีเอ้ยมันยังมีแรงกว่านี้อีกนะ shotgun ไง โอ้โอ้เอา อยากลองค้อน <laughs> โอ้โหทุบทีเดียวแบบ ขี้แตกกันเลยก็ว่าได้ครับตอนนี้ เออเออ มาดิมาดิมาดิโอ้โห2 รุม 1ก็เอาไว้อยู่จังหวะเนี้ย2 รุม 1ก็เอาไม่อยู่ครับบอกเลย นะก็อาวุธแบบแรงเกินไปนะครับ บางทีมันก็อาจจะแรงเกินไปนะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยโอ้โหทุบทีครึ่งหลอดครับ 2 ทีแตกนะครับทุบที3 ทีแตกโอ้โห โอ้ยห้องนี้มีอะไรหรือเปล่ามีอะไรเลยมีแค่ของให้รูทคือเรามีปืน AK แต่เราไม่มีกระสุนเนี่ยมันก็ดูเกินไปนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนมันมีปืนแต่มันอยากสู้กับขวานเราอะมันอยากสู้โอ้ไม่ใช่ขวานเนี่ยพูดผิดมันอยากสู้กับอันนี้เรา อยากสู้เหรออยากสู้โอ้ยโอ้ยโอ้ยแตก ผมแตกโอ้ผมตาย What the hell me โอ้โห ขวานเราใช้งานไม่ได้ผลแล้วครับไม่ใช่มันพูดผิดนะขวานเนี่ยมันก็เป็นอะไรกับปากเราเนี่ยคือค้อนเราแบบคือเราห้าวเกินไปไง เจอปืนแล้วก็แตกไงแต่เราเจอขวานของแท้ละของแท้ แล้วเจอ แบบลูกโม่ไงเออ Lenovo เออ Revolver แล้วกันเออ Lenovo อะไรนะมันโทรศัพท์อะใช่เหรอ เออเดี๋ยวเริ่มงงละอันนี้เริ่มงงละใครอยากจะสู้ผมมี Lenovo อะ มาดิ พี่อยากต่อยกับผมเปล่าต่อยกับผมเปล่าเอาเปล่านี่เราก็จะมี Lenovo ที่มีกระสุนปึ๊บเราใส่กระสุนแล้วไงคือเราใส่กระสุนแล้วแล้วก็มีแพ็กกระสุนอีก เฮ้ยโอ้โฮแพ็กกระสุนอย่างเยอะโอ้โฮ แพ็กกระสุนแบบเรามีกระสุนแบบอย่างเยอะ อุ๊ยเจอคนนี้ คนนี้ก็โหดใช้ได้นะครับโหดใช้ได้เออเออโหดใช้ได้แต่ยังไงเจอเราก็ ตุยอย่างเดียวตุยอย่างเดียวครับ ตุยอย่างเดียวประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่มาหาเรื่องเราก็จะโดนประมาณนี้นะครับ โอ๊ยๆๆตกใจหมดแม่นึกว่ามาหาเรื่อง <gasps> สล็อต สล็อตอีกแล้วสล็อตอีกแล้ว ได้135เพื่ออะไรเนี่ยมองด้านหลังด้วย มีตัวอะไรมานะครับโอ้โฮ7 7โอ้โฮ7 7 7ซ้ำกัน3ตัวนะครับบอกเลยว่าอันนี้ก็คือถ้าเราได้เลข7ซ้ำกัน3ตัวเราก็จะได้เงินรางวัลที่มันขึ้นมานี่นะครับ เออนะเรา ก็ครั้งทีละ5บาทนะครับเออใช้ทีละ5บาท โอ้โฮ ขอเลข7ได้ไหมเนี่ย โอ้ขอเลข7พี่โอ๊ย What the hell บีโอ๊ยตบแรงตบแรงจัง บอสเหรอบอสเหรอเราเจอบอสครับโอ้โฮ บอสบอส บอสมันก็แรงใช้ได้อะบอสเหรอบอสเหรอเราบอสเหรอเราอะบอสเหรอ แต่เจอลูกโม่เราไปก็ไม่ค่อยเท่าไรเนาะ ไม่ค่อยเท่าไรหมายถึงเราเนี่ยโอ๊ย ปึ๊บอื้อฮือยิงว่าวไป1นัดเมื่อกี้กระสุนจะหมดก่อนหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าหมดนะ ฮึบ โอ้โฮ โอ้โฮโอ้โฮเรียบร้อย กระสุนเหลือ16นัดอะโอ้โฮ มันก็เป็นอะไรที่ กับการฆ่าบอสได้ด้วยคนเดียวนะครับมัน แล้วผมจะทำเสียงนี้ทำไมอาคาตานะ เฮ้ยเราเจอคาตานะครับแล้วก็มีกล่องไก่กล่องไก่คืออะไรเออกระป๋องไก่นะครับ โอ๊ยโอ๊ยของดีทั้งนั้นเลยอะฮึบอ้าวๆๆๆๆอ้าวโอ้โฮฆ่าบอสได้แต่ผมมาโดนหนามแทงตายนะครับมันก็เป็นอะไรที่สุดยอดเหมือนกันนะครับสุดยอดเลย นะครับ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยมอนหรือเปล่าไม่น่ามอนนะถ้ามอนมันก็น่าจะมาแล้ว เออนะครับมันคืออะไรอะ ก็คือมันต้องการ หนังสือสีน้ำเงินซึ่งเรายังไม่มีอะไรติดตัวเลยอะแบบมีแค่แบบ อะไรอะวิทยุอันเดียวโอ้โฮไม่น่าใช่มอนนะเออน่าจะเป็นอะไรสักอย่างไม่น่าใช่มอน อุ๊ยอุ๊ยขอบคุณตู้เซฟตู้เซฟตู้เซฟ มาเลยมาตู้เซฟเอาไม้บอลออกมา ลูกโม่ออกมาด้วยเออนั่นแหละดี นะครับตอนนี้ เอออุ๊ยขอกระสุนขอกระสุนสักนัดคือตอนนี้ผมอยากเจอแพ็กกระสุนนะครับแพ็กกระสุนน่ะ เออแพ็กกระสุนชึบชึ สงสัยผมต้องแบบใช้วิธีแบบปกติเหมือนเขาแล้วแต่ของผมไม่หายมันก็ดีแล้วนะครับ ของผมไม่หาย เออ ดีแล้ว ของผมไม่หาย มาแล้ว เออ โอ้ย หมากรุกคืออะไร โอ้ย เฮ้ย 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 เลือดลด โอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้โห เลือดลดอย่างไวครับ ทีนี้ แล้วก็มาหยิบ banana ของกิน แล้วผมยังไม่เคยแบบหิวตายเลยนะ เพราะว่าผมตายก่อนที่จะหิวอีกนะ เอ้ย เฮ้ย เราเจอกระสุน1นัด เอามาเพื่ออะไร ตอนนี้ เจอคนกำลังสู้กันอยู่ สู้กันอยู่เหรอ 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 เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวช่วยครับ ปั้ม เออ มาดิพี่ เอาเปล่า ผมมี Lenovo 1 นัด ผมจะซัดให้มันยับ ตอนนี้ โอ้โห เขา runner แล้ว แล้วเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห 1 นัดผมก็หมดไปแล้วนะครับ ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนคนเลย แล้วนี่คือใคร นี่คือใคร โอ้ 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 มอนเหรอ มอนทำไมมันฉลาดจังเลยอ่ะ มาตีผมเหรอ ตีผม กล้ามาตีผมได้ยังไง หืม หืม กล้ามาตีผมได้ยังไง ต่างคนต่างกันเนาะ 2 3 4 ก็ปั้ง แล้วก็ 1 2 โอเค แตกครับ แตก 1 สวยไม่สวยนะครับ สรุปสวยหรือไม่สวยเนี่ย โอ้ย เจอคนถือปืนอีกแล้ว เจอไม้บอลเราก็เป็นยังไงล่ะครับ ตอนนี้ โอ้ย จะตาย เอาตายแล้ว โอ้ มันก็ เราไม่มีปืนสู้ แล้วปืนเราก็หายไปหมดแล้วไง โอ้โห โอ้ วันนี้ เฮ้ย ตูเซทำไมเรามันโชคดีอย่างงี้เนี่ย เฮ้ย What the hell มี โอ้ ผมตายอ่ะ ผมตาย เออ มันคืออะไรอ่ะ มันน่าจะเป็น ไม่อนุญาตให้ผู้หญิงเข้า โอ้โห โอ้โห เล่นอะไรเนี่ย ไม่น่าใช่ RV นะ คืออะไรเนี่ย ไม่รู้อะ เกมอะไรไม่รู้เนี่ยครับ เปิดเงียด ฮะ อ๋อ โอ้ย โอ้ เดี๋ยว ตัวอะไรอะ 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 มันคือตัวอะไรอะ ผมไม่เคยพบ ไม่เคยเจอ ตัวอะไรอะ เฮ้ย แต่เลือดมันก็ไม่ได้เยอะนะ แต่มันตีโคตรแรง มันตีแบบแรงแบบ โอ้ย ปั๊บ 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 อื้อหือ แตกหนึ่ง เมื่อกี้น่าจะมีคนมายิงผมหรือเปล่า กับดักโคตรเยอะ บอกเลยว่ากับดักโคตรเยอะไปแยะห้องใคร Boring is as a boring <laughs> คือตัวอะไรอ่ะ เออ เฮ้ย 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 มาต่อยกับผมเปล่า โอ้ย โอ้ย แรง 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 โอ้ย แรง แรงจริง แรงจริง ไม่ติงนัง แบบติงติง ไม่ติงนัง ตอนนี้เริ่มมั่วละ เริ่มมั่วละ ผมเริ่มมั่วละ นะครับ เริ่มมั่วแล้ว พูดอะไรเริ่มมั่ว ไม่เป็นคนแล้ว ตอนนี้เราเป็นคนอยู่ดีครับ ไม่เป็นคนเราจะพูดได้เหรอ ขอแบบโอ้ยโอ้ยเจอตำรวจสู้กับหมัดอะปืนสู้กับหมัดเป็นไงแล้วใส่ชุดเกราะตีไม่เข้าไงแบบ อ่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไปเจอกันพันหน้านะ ถ้าผมจะพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือ ญี่ปุ่นหรือเกาหลีตอนนี้เริ่มไม่รู้เรื่องแล้วครับบ๊ายบายเล่นเกมนี้จนหลอนนะครับตอนนี้ บ๊ายบาย